ถึง ในบริเวณพิธีตามโครงการขยายผล
เปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบตามที่ท่านพระนายจังหวัดได้กรุณากล่าวรายงานวัตถุประสงค์จะเห็นได้ว่ากระทรวงมหาดไทยได้ให้ความสำคัญกับสถาบันพระมหา
ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา
ครับ หัวหน้าบันทิตาหมื่นพรหมครับได้กล่าวรายงานต่อท่านประธาน
ขยายพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาเพียง และหลักทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ใช้ โดยความดีถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคลและการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในกิจกรรมเอามื้อ
จากเขตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี กระผม
เรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอโคกสำโรงครับเรียนเชิญดีปล่อยพันธุ์ปลานะครับให้กับโคกหนองนานะครับของบ้านนายจำลองเป็นแหล่งอาหารนะครับต่อไปนะครับเรียนเชิญครับ
ครั้งที่2ดำเนินการในวันนี้ เป็นพื้นที่โคกหนองนาของนายจำลองพุ่มพวง หมู่ที่ 7
ผลพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกของพี่น้องประชาชน โดยกรมการพัฒนาคนได้ต่อยอดขยายผล น้อมนำหลัก
เมล็ดพันธุ์ผักนะครับเพื่อเป็นแหล่ง พืชผักของคนในชุมชนนะครับ
ผมได้ งบไฟฟ้ามาช่วยเหลือในขั้นที่ 5